หก วิธีเขียน Mind Map วันนี้จะมาเล่าให้ฟังนะครับกับวิธีในการเขียน Mind Map นะหลายท่านคงเคยได้ยินมาบ้างแล้วนะครับกับ Mind Map หรือ Mind Mapping นะครับ Mind Map Mind Mapping เนี่ยก็คือแผนที่ความคิดนะครับ ที่ทำให้เราเห็นรูปภาพการเชื่อมโยงนะครับจากจุดศูนย์กลางออกไปเรื่อยๆทำให้เรามองเห็นเข้าใจได้ง่ายกว่าการเขียนเป็นตัวหนังสือนะครับเพราะว่ามันเป็นเส้นต่อเชื่อมโยงไปเรื่อยๆแบบเนี้ยนะแต่ที่มาที่ไปเป็นยังไงครับเดี๋ยวเรามาทำความรู้จักกับ Mind Mapping กันก่อนนะครับ Mind Map หรือแผนผังความคิดก็เป็นไดอะแกรมนะครับภาพวาดที่ทำให้เราเข้าใจนะครับของการเชื่อมโยงการจัดระบบการจัดกลุ่มนะครับก็เป็นวิธีการเขียนที่เลียนแบบการทำงานของสมองนะครับใช้วิธีการจดบันทึกกระบวนการคิดวิธีการคิดข้อมูลออกมาเป็นรูปภาพเป็นภาพนะครับเป็นกิ่งก้านที่เชื่อมออกไปหรือเป็น Visual Tool นะครับให้มีรัศมีรอบจากจุดศูนย์กลางออกไปนะครับซึ่งผู้ที่คิดค้นก็เป็นชาวอังกฤษชื่อโทนี่บูซานนะซึ่งเครื่องมือนี้ก็ถือว่าเป็นวิธีในการจดบันทึกแล้วทำให้เรามองแล้วเข้าใจได้อย่างรวดเร็วนะครับก็ถือเป็นวิธีที่น่าสนใจวิธีการหนึ่งเลยทีเดียว Mind Map มีลักษณะที่มีความสำคัญก็คือมีการเชื่อมโยงนะครับจากจุดศูนย์กลางแตกกิ่งออกไปเรื่อยๆในมีเหมือนมีการจัดกลุ่มต่างๆโดยใช้รูปภาพเป็นองค์ประกอบในการเชื่อมโยงให้เข้าใจแล้วก็ใช้เส้นในการแตกออกไปนั่นเองนะครับก็ถือว่าทำให้เวลาเราจดอะไรนั้นนะก็เข้าใจได้ง่ายขึ้นนะครับได้เห็นภาพรวมได้อย่างรวดเร็วนะครับเห็นกลุ่มเห็นลำดับอะไรได้ง่ายขึ้นนั่นเองนะคราวนี้มาถึง หก วิธีการเขียน Mind Map แล้วนะครับว่าเราจะมีวิธีในการเขียน Mind Map อย่างไรให้เข้าใจนะครับแล้วก็เป็นระบบนะทำให้เราเขียนได้ถูกวิธีนั่นแหละนะสิ่งแรกนะครับลองเตรียมกระดาษเปล่ามาหนึ่งแผ่นนะเอาแบบเป็นกระดาษที่ว่างเปล่านะกระดาษ เอ สี่ ที่ไม่มีเส้นนะครับแล้วก็ให้จุดศูนย์กลางหรือตรงกลางของกระดาษนั้นเป็นสิ่งที่เราจะเขียนนะครับคือเริ่มจากตรงกลางของกระดาษนะแล้วค่อยแตกหน่อความคิดแตกเส้นออกไปนะก็จะเป็นวิธีที่ดีนะครับก็คือเริ่มที่จุดกึ่งกลางของกระดาษนั่นเองแหละครับขั้นตอนที่สองนะครับเมื่อเราเริ่มต้นได้แล้วเนี่ยว่าจุดกึ่งจุดตรงกลางคืออะไรนะเราค่อยวาดกิ่งออกไปนะครับซึ่งกิ่งก้านสาขาที่ออกไปจากใจกลางนะครับก็คือแตกออกมาจาก จุดตรงกลางนะเรื่องราวประเด็นอะไรนะแตกความคิดออกไปเป็นกิ่งแตกกิ่งออกไปนะครับเพื่อเชื่อมโยงประเด็นต่างๆนะซึ่งเป็นประเด็นรองนะที่มาจากประเด็นหลักตามที่สมองเราคิดได้นะก็เชื่อมเส้นออกไปเรื่อยๆนะครับอันนี้ก็จะทำให้เรามองเห็นว่าเรื่องนี้มันไปเกี่ยวกับเรื่องอะไรนะมันมีการเชื่อมโยงยังไงนะครับ วิธีที่สามครับในการสร้าง mind map หรือ mind mapping นะก็คือการเขียนนะก็เขียนเป็นลักษณะของเส้นแบบโค้งๆดีกว่านะแทนที่จะเขียนเป็นเส้นตรงนะครับเพราะอะไรครับเพราะว่าเส้นโค้งเนี่ยมันอาจจะทำให้ดึงดูดสายตานะแล้วก็ทำให้เราสามารถเขียนได้มากกว่าถ้าตีเส้นเป็นเส้นตรงเนี่ยมันก็อาจจะมีบางกลุ่มที่มันสั้นบางกลุ่มที่มันยาวถ้าเราลากเส้นโค้งเนี่ยมันก็สามารถไปไกลๆก็ได้อยู่ใกล้ๆก็ได้นั่นเองนะครับอันนี้ก็จะมีประโยชน์ตรงที่ สามารถจัดบริหารพื้นที่ภายในกระดาษได้มากขึ้นแล้วก็ ดูสวยงามด้วยแหละเส้นไม่ได้เป็นเส้นตรงนะครับ ต่อมาครับข้อสี่ใช้วิธีการวาดภาพดีกว่าหรือรูปประกอบน่าจะทำให้เราเข้าใจมากกว่านะครับการใช้รูปภาพการวาดภาพประกอบนั้นจะทำให้เวลาเรามององค์ประกอบภาพรวมเนี่ยเราจะเข้าใจได้อย่างรวดเร็วแทนที่จะต้องมาอ่านเทคที่เราเขียนลงไปตัวหนังสือที่เราเขียนลงไปนะครับการใช้รูปภาพสื่อความหมายก็จะเป็นสิ่งที่ทำให้เราจดจำได้รวดเร็วกว่านั่นเองนะครับ แต่แต่แต่นะครับในข้อที่ห้าเนี่ยการใช้รูปภาพบางทีก็ไม่สามารถสื่อกระบวนการคิดของเราได้ทั้งหมดนะเพราะฉะนั้นแล้วก็อาจจะใช้รูปเป็นตัวประกอบนะแล้วก็ใช้คำศัพท์ที่เป็น keyword สั้นๆที่สามารถสื่อถึงกลุ่มกลุ่มนั้นได้นะครับสื่อถึงเส้นนั้นๆได้อย่างเงี้ยก็จะทำให้เราเข้าใจบริบทภาพรวมของเรื่องราวนี้ได้รวดเร็วจากการใช้ mind map ในการเขียนนั่นเองครับ ก็คือใช้คำสั้นๆนะครับที่เป็นตัวบอกว่า ประเด็นของสิ่งที่เราจะเขียนทำให้เราเข้าใจได้อย่างรวดเร็วนั่นเองนะหรือพูดง่ายๆก็คือ keyword นะเป็นคำสำคัญสั้นๆนั่นเองนะครับ ต่อมาครับวิธีที่หกแล้ว วิธีที่หกเนี่ยก็ใช้ปากกานะครับที่มีหลายสีในการช่วยแตกสีออกไปนะจะทำให้เราจดจำได้ง่ายขึ้นสีแดงสีเขียวสีน้ำเงินสีดำสีน้ำตาล นะครับสีชมพู นะสีม่วงอะไรต่างๆนะก็ใช้สีสันอย่างน้อยสักสามสีก็ยังดีนะครับก็จะทำให้เราสามารถที่จะมองเห็นเข้าใจได้อย่างรวดเร็วเพราะสีก็เป็นตัวแยกอีกมิติหนึ่งที่ทำให้เราดูแล้วมีสีสันมีชีวิตชีวานะครับ ทำให้เราสามารถที่จะ ดูแล้วเข้าใจ mind mapping ได้ง่ายแล้วก็แตกเขียนออกมาได้ง่ายมากขึ้นนั่นเองนะครับทั้งหกวิธีเนี่ยก็จะเป็นหกวิธีในการเขียน mind map นะครับหรือแนวคิดนะครับแผนผังแนวคิดต่างๆนะซึ่งก็มีประโยชน์แหละครับในการที่จะเอาไปเขียนอะไรเป็นภาพรวมที่เราสามารถเข้าใจนะครับแผนผังความคิด ของกระบวนการจากจุดศูนย์กลางแต่ออกไปเป็นกลุ่มย่อยๆนะครับ ก็จะเห็นการเชื่อมโยงกันด้วยนะ ก็ลองไปใช้กันดูนะครับสำหรับการเขียน Mind Map ในครั้งถัดไปนั่นเองนะครับ